ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยโตพุ่ง ค่ายจีนเร่งเครื่องส่งมอบรถ BYD ลุ้นส่งมอบ ห้าพัน คัน ขึ้นเป็นผู้นำตลาด อี วี ในปีนี้ สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว สำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ต้องบอกเลยว่าปีนี้กระแสของยานยนต์ไฟฟ้านั้นได้รับความสนใจอย่างมาก ชนิดที่ว่าไม่สามารถส่งมอบรถได้ทัน จนต้องปิดรับจองกันเลยทีเดียว และอีกส่วนหนึ่งเหตุผลก็มาจากการขาดแคลนชิป และวัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่ โดยระยะเวลา เก้า เดือนหรือ สาม ไตรมาสที่ผ่านมานั้นยอดขายของกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท และไม่รวมรถยนต์ อี วี ขนาดเล็ก มียอดขายพร้อมส่งมอบรถยนต์ไปแล้วมากกว่า ห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก คัน ซึ่งเป็นยอดขายที่โตแบบก้าวกระโดดจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่จำนวนรถยนต์ไฟฟ้ารวมทุกแบรนด์ทั้งขนาดเล็ก ไปจนถึงระดับหรู มียอดขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า คันเท่านั้น ซึ่งนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการเปลี่ยนผ่านจากอุตสาหกรรมยานยนต์น้ำมันไปสู่ยุคของยานยนต์ไฟฟ้า และจากนี้อีก สาม เดือนเชื่อว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยจะทะลุ หนึ่งหมื่น คันอย่างแน่นอน ปัจจุบัน เก้า เดือนที่ผ่านมาผู้นำในตลาดยังคงเป็น Ora Good Cat ที่มียอดขายทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า คัน ตามด้วย เอ็ม จี อี พี ที่มียอดขายรวม เก้า เดือนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คัน ซึ่งล่าสุดในเดือนกันยายนที่ผ่านมาสามารถทำยอดส่งมอบได้สูงสุดที่ หกร้อยสี่สิบแปด คัน ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ส่วนอันดับที่ สาม คือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี มียอดขายทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด คัน และเมื่อรวมยอดขายของทั้ง เอ็ม จี อี พี และ เอ็ม จี แซด เอส อี วี แล้ว เอ็ม จี มียอดส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าในไทยทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คัน และเมื่อเทียบกับ Ora Good Cat ที่มียอดส่งมอบทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า คัน ก็ยังถือว่าห่างมากกว่า หนึ่ง เท่าตัว ส่วนอันดับที่ สี่ เป็น Nissan Leaf รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศญี่ปุ่น มียอดขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คัน และ Neta V ที่เริ่มส่งมอบรถเป็นเดือนแรก มียอดขายทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คัน ด้วยปัญหาการขาดแคลนชิปเริ่มคลี่คลายแล้ว เชื่อว่าหลังจากนี้ค่ายยานยนต์ต่างๆ จะสามารถเริ่มทยอยส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองให้แก่ลูกค้าได้จำนวนที่มากขึ้น และหนึ่งในค่ายที่น่าจับตามองนั่นก็คือ BYD ที่เพิ่งได้เปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายไปเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา และจะมีการเปิดรับจองในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ โดยค่ายกล่าวว่ามีความพร้อมที่จะส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto สาม จำนวน ห้าพัน คันภายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยจำนวนดังกล่าวหากโควต้าถูกจองเต็ม และ เรเว่ ออโตโมทีฟ สามารถส่งมอบรถได้ตามเป้า BYD ก็มีโอกาสขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังการเปิดจอง Atto สาม จะมียอดปังเหมือนที่ค่ายหวังไว้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆแนวโน้มกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเชื่อว่าจะสู้กันดุเดือดมากขึ้นนับตั้งแต่ปลายปีนี้ ไปจนถึงปีหน้าที่มีอีกหลายรุ่นจอคิวเปิดตัวกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆล่ะครับ มีใครที่กำลังเปลี่ยนจากรถยนต์น้ำมันไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าบ้าง แล้วเล็งรุ่นไหนไว้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ